สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับแม่ทรายค่ะ คลิปที่แล้วที่เราคุยกันไปในเรื่องของไวรัส RSV ค่ะ ในคลิปนี้แม่ทรายจะมาคุยในโรคยอดฮิตของเด็กๆ ที่ป่วยบ่อยมากๆในช่วงนี้นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ค่ะ แล้วเราจะทำยังไงดีนะถ้าลูกเราเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A โรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A เกิดจากเชื้อไวรัส AH1N1 นะคะ ติดต่อจากคนสู่คน การติดต่อของไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ค่ะ สามารถติดต่อได้ทางการไอจามสัมผัสน้ำมูกน้ำลายในระยะ 1 เมตรค่ะ การสัมผัสสิ่งปนเปื้อนค่ะ เช่นการใช้แก้วน้ำร่วมกัน ใช้ช้อนร่วมกัน ใช้หลอดดูดน้ำเดียวกัน หรือว่าการจับลูกบิดประตูจับโทรศัพท์โดยที่เราไม่ได้ล้างมือก็อาจจะมีผลต่อการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ได้นะคะ เด็กๆจะมีอาการหลังได้รับเชื้อประมาณ 1-3 วันนะคะ ซึ่งจะเป็นลักษณะไข้สูงสูงกว่าไข้หวัดธรรมดา มีอาการปวดหัว ปวดเมื่อยตามตัว มีอาการอ่อนเพลียค่ะ มีอาการไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก บางรายอาจจะมีอาการเบื่ออาหาร คลื่นไส้อาเจียนได้เลยนะคะ ซึ่งในรายที่มีอาการรุนแรงมากๆ ก็จะมีอาการถึงขั้นปอดอักเสบรุนแรงเลยค่ะ อาการสำคัญที่พ่อแม่ควรพาเด็กๆไปโรงพยาบาลนะคะ มีไข้เกิน 24 ชั่วโมงค่ะ เช็ดตัวลดไข้ให้กินยาลดไข้ แล้วยังมีไข้สูงมากกว่า 5 องศา เด็กทานอาหารได้น้อย ทานอาหารไม่เพียงพอ และซึมลงค่ะ ปลายมือปลายเท้าเขียว หายใจเร็ว หายใจลำบาก หอบเหนื่อย สำหรับรายที่มีการรุนแรงนะคะ ปัจจุบันมียาต้านไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A นะคะ โอเซลทามิเวียค่ะ สำหรับเด็กที่อาการไม่รุนแรงนะคะ ก็สามารถดูแลพักผ่อนที่บ้านได้นะคะ มีไข้ต่ำๆทานยาลดไข้เช็ดตัวลดไข้ค่ะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ดื่มน้ำเยอะๆ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ และที่สำคัญจะต้องหยุดเรียน 3-7 วันนะคะ เด็กๆ เพื่อเป็นการลดการแพร่กระจายเชื้อค่ะ ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A สามารถป้องกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆ อย่าลืมสวมแมสก่อนออกไปในที่ชุมชนแออัดนะคะ อย่าลืมใช้ช้อนกลางด้วยนะคะ และก็ไม่ใช้แก้วน้ำร่วมกัน ไม่ใช้หลอดดูดน้ำร่วมกันค่ะ และที่สำคัญผู้ปกครองอย่าลืมพาเด็กๆ ไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ สำหรับคลิปนี้แม่สายขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะคะ จะได้มีร่างกายแข็งแรงไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆที่โรงเรียนได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้แม่สายลาไปก่อน สวัสดีค่ะ